สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงเทคนิคที่ชื่อว่ายิงเข้าไปหนึ่งแทงทะลุทุกโปรแกรมที่ต้องการนะครับ เราลองมาดูกันก่อนนะครับว่าคอนเซปต์นี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับโปรแกรมที่เราใช้ Online กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม MSN AOL นะครับ QQ นะครับ Yahoo Messenger นะครับ Skype โปรแกรมต่างๆเหล่านี้นะครับ เวลาที่ คุณใช้งานคุณก็ต้องคอยเปิดโปรแกรมต่างๆ เหล่านั้นขึ้นมา มันก็จะอาจจะเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าผมต้องการใช้ Yahoo Messenger นะครับ ก็ต้องเปิด Yahoo Messenger ขึ้นมานะครับ ต้องการใช้ MSN Messenger ก็ต้องเปิด MSN Messenger ขึ้นมาด้วยนะครับ เราดูหน้าเว็บไซต์ของ DTAC กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเว็บไซต์ DTAC นะครับเรามีบริการที่ ติดต่อสื่อสารกับลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับว่า DTAC เราทำกันยังไงนะครับ เทคนิคนี้จริงๆแล้วเป็นการประยุกต์ใช้ คุณประโยชน์ของตัว Terminal Server เข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ลองดูนะครับเห็นไหมครับ Contact ของ DTAC นะครับ มีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ลองดูว่า เราจะมีวิธีทำยังไงนะครับ ที่จะเปิดทีเดียวนะครับ เปิดโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ แล้วเปิดโปรแกรม Online Chat ทุกๆ โปรแกรมที่ต้องการนะครับ เรามาดูคอนเซปต์กันก่อนนะครับว่าคอนเซปต์การ ใช้งานเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บก็วุ่นวายมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอออกจากโปรแกรมไปก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการที่จะเปิด 1 โปรแกรมแล้วเปิดโปรแกรม Online Chat ทุกๆโปรแกรมนะครับ ก็คือคุณต้องหาเครื่องคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องภายในระบบนะครับ ซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องภายในระบบนั้นเนี่ย จะต้องเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของคุณเองก็ได้นะครับ ทีนี้พอคุณได้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณ มาจำกัดนะครับ คุณก็อาจจะใช้เป็นเครื่อง ยกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่อง CCTV ก็ได้นะครับ 1 เครื่องนะครับ เปิดทิ้งไว้ตลอดนะครับ คุณก็ลงตัวโปรแกรม VMware ไว้นะครับ ทีนี้พอคุณลงโปรแกรม VMware ไว้นะครับ ในชุด VMware ของคุณนะครับ คุณก็ลง OS Windows XP ตามปกตินะครับ เวลาที่คุณใช้งานนะครับ ก็คือคุณจะยิง Remote Desktop นะครับ ไปที่ตัว VMware นะครับ หรือถ้า คุณไม่มี CCTV ที่ลง VMware ไว้นะครับ คุณก็อาจจะใช้เป็นเครื่อง Terminal Server 1 เครื่องที่คุณใช้งานเชื่อมโปรแกรมบัญชีข้ามระบบอยู่ก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาใช้งานนะครับ ลองดูนิดนึงนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ผู้เขียนนะครับทำ shortcut เอาไว้ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าตัว IM Server Shortcut ตัวนี้ก็คือโปรแกรม Remote Desktop ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ลองดูด้านบนนะครับ อันนี้คือเข้ามาที่ Remote Desktop แล้วนะครับ ผู้เขียนนะครับ ใส่ username กับ password เข้าไปนะครับ อันนี้เวลาที่ connect เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะอาจจะยังไม่ Online ทุกโปรแกรมเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผู้เขียนใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับ connect เข้าไว้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเปิดดูอีกสักทีหนึ่งนะครับ เวลาที่เรา connect remote desktop เข้ามาแล้วนะครับ เวลาที่เรา connect remote desktop เข้ามาแล้วนะครับ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของตัว Terminal Service หรือตัว Remote Desktop ก็คือว่า เครื่องลูกข่ายนะครับ เวลาที่ connect Terminal Service เข้ามาที่ตัว Terminal Server แล้วนะครับ ลูกข่ายจะทำการ map ตัว Sound Card นะครับของ Server ไปยังเครื่องลูกข่ายด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผู้เขียนนะครับยิงตัวโปรแกรมที่ชื่อว่าตัว Remote Desktop นะครับ มาที่ตัว Terminal Server แล้วนะครับ ก็โปรแกรมต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะถูกเปิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็พอเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีเสียงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูเทคนิคการทำ shortcut ของตัวโปรแกรม Remote Desktop กันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับวิธีการทำ shortcut นะครับก็คือคุณเปิดตัว Remote Desktop ขึ้นมานะครับ คลิกที่ Option นะครับ จากนั้นนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะ สมมุติว่าอยากจะ connect เข้ามาที่ตัวนี้ไปกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ username นะครับ ก็อาจจะใส่เป็นตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็คลิก Save As ได้เลยนะครับ ลองไล่ดูทีละแท็บเลยนะครับว่ามีแท็บ General Display นะครับ Display คุณต้องการที่จะ Connect เข้าไปแล้วให้มันเป็น Full Screen เลยก็กำหนดตรงนี้นะครับ เวลาที่จะ Fine Tune นะครับ Service ของ Terminal Server นะครับ ก็ต้องดูที่ตัว Display ด้วยนะครับ คือถ้าเรากำหนด Resolution มากนะครับ เวลาที่รับส่งข้อมูลมันก็จะกิน bandwidth มากตามไปด้วยนะครับ Local Resource ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มักจะมีปัญหากันนะครับ ก็คือว่าเวลาที่ Connect เข้ามาแล้วนะครับ ไม่ยอมติ๊กตัวให้ติ๊กปรินเตอร์ออกไปก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นปรินเตอร์ของเครื่องลูกข่ายเนี่ยมันก็จะไป map เข้ากับตัว Terminal Server แล้วก็ถามว่าใช้งานได้ไหมคือมันใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานในลักษณะของเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับ ผู้เขียนขอแนะนำให้ใช้งานผ่านตัว Print Server นะครับ โดยที่ใช้เราเตอร์ยิงเป็น VPN Site to Site ไปจะดีกว่านะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหมครับ local resource นะครับ สามารถที่จะ map ในส่วนของตัว audio มาด้วยได้นะครับ เห็นไหมครับ สามารถที่จะ map ตัวนี้มาได้นะครับ ทีนี้พอเรากำหนดค่าทุกอย่างดังใจแล้วนะครับ เราต้องการจะมา save เป็นไอคอน เราเลือก save as นะครับ ผมเลือกเป็นนะครับ ผมขอ save ไว้ที่ desktop ก็แล้วกันนะครับ ผมเลือกเป็น test นะครับ .rdp นะครับ ผมได้ไอคอนมาแล้วนะครับ 1 ตัวเห็นไหมครับ test.rdp นะครับ เวลาที่ผมจะเชื่อมต่อไปที่อันนี้เป็นตัว Terminal Server ของผมนะครับ ก็ผมคลิกไปนะครับ ผมใส่ username นะครับ Connect เข้ามาปุ๊บ ก็จะเปิดเป็นตัวโปรแกรม ERP ขึ้นมานะครับ ก็อันนี้เป็นโปรแกรมบัญชี Easy Account นะครับ ก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมตัวนี้ได้นะครับ ในการใช้ Service ประเภท Terminal นะครับ ผมเองแนะนำอย่างยิ่งว่าถ้าจะจัดการ User ได้ดีนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวขอ log off ออกไปก่อนนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ username กุลโพจน์นะครับ log in เข้ามาจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าถ้า log off จากกุลโพจน์เข้าไปแล้วนะครับ อีก user หนึ่งนะครับ connect เข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมติ connect เป็นอีก user หนึ่งเข้ามาเห็นไหมครับ ก็จะได้หน้าจอของใครของมันไปนะครับ ผมลองขอออกจากโปรแกรมก่อนนะครับ ออกจากโปรแกรมนะครับ ผม log off ตามขั้นตอนนะครับ ลองเมื่อกี้คุณ username ของ อีกคนหนึ่งนะครับ คุณนลินีนะครับ ก็เปิดโปรแกรมค้างเอาไว้ เดี๋ยวจะลอง connect เข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ เมื่อกี้ log off ตามปกติแล้วนะครับ อันนี้ log in เข้าไปเห็นไหมครับ ก็จะเปิดโปรแกรม อัตโนมัติขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใช้ตัว Terminal Server นะครับบน Windows Server 2003 ก็จะสามารถจัดการ User ได้ดีกว่า ก็คือว่า User แต่ละ User จะได้หน้าจอของใครของมันนะครับ รวมทั้ง สามารถที่จะกำหนดได้ว่า User นี้เปิดโปรแกรมนี้อัตโนมัติได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ จะเป็นอรรถประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ รายละเอียด ของตัว Terminal Server นั้นนะครับ ท่านสามารถดูได้ที่ หน้าเว็บไซต์ datac.co.th นะครับ แล้วก็บริการของเรานะครับ จะมีในหัวข้อที่ชื่อว่าตัว ไม่ใช่ครับ ขอโทษทีครับ เข้ามาดูที่ตัวสินค้า DTEC นะครับ จากนั้นก็เข้าไปดูในหัวข้อที่ชื่อว่า Terminal Server เพื่อลดการใช้แบนด์วิดต์เห็นไหมครับ ก็จะมีรายละเอียดของตัว Terminal Server เอาไว้อยู่นะครับ จะมีแบ่งเป็น 2 เวอร์ชันก็คือเป็น Terminal สำหรับ XP นะครับ แล้วก็ Terminal สำหรับ Windows Server 2003 นะครับ ทีนี้เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่เวลาที่คุณใช้ IM Server แล้วนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ ถ้าคุณใช้ IM Server นะครับ คุณใช้ IM Server นะครับ เวลาที่คุณอันนี้ผู้เขียนนะครับ ผมเองนะครับ connect เข้าไปนะครับ ผมใส่ password เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็ เสียงต่างๆ ก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย นะครับ ทีนี้พอขึ้นมาโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ เวลาที่คุณจะออกจาก Terminal Server เพื่อที่จะให้มันโปรแกรมมันเปิด Online ทุกครั้งเอาไว้นะครับ ก็เทคนิคก็มีอยู่ว่าให้คุณคลิกกากบาทตรงนี้ ออกไปเลยนะครับ โปรแกรมต่างๆ ก็จะค้างอยู่ที่ตัว Terminal Server เวลาที่คุณ Remote Desktop เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรมต่างๆ ก็ยังเปิดค้างไว้อยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ หรือไม่นะครับ คุณเวลาที่คุณจะออกจากโปรแกรมก็ให้คุณมาที่ Start นะครับ แล้วก็ Disconnect ก็ได้นะครับ แต่อย่าเลือกเป็น Log Off นะครับ ถ้าคุณเลือก Disconnect ปุ๊บนะครับ ก็ออกเลยเหมือนกันนะครับ สำคัญนะครับตรงนี้นะครับ เวลาที่คุณยิง Remote Desktop เข้าไปนะครับ เวลาที่คุณจะออกจากโปรแกรมนะครับ ให้คุณคลิกกากบาทตรงนี้นะครับ หรือไม่นะครับก็ให้คุณคลิกในส่วนของตัว Disconnect ตรงนี้นะครับ ก็โปรแกรม Online Chat ของคุณก็จะ Online ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เวลาที่คุณใช้งานนะครับ คุณก็ใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับ คือคุณ Connect Remote Desktop มาที่ตัว IM Server เครื่องเดียวนะครับ ทุกโปรแกรมใน IM Server เปิดอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Yahoo Messenger นะครับ Skype นะครับ Google Talk นะครับ AOL นะครับ ICQ นะครับ Yahoo Messenger มันก็จะเปิดตลอดนะครับ คุณจะลง QQ นะครับ คุณจะลงโปรแกรม Chat อะไรต่างๆ คุณลงไปที่ตัว IM Server ทั้งหมดได้เลย เวลาที่คุณจะใช้งาน คุณยิง Remote Desktop มาทีเดียวนะครับ ทุกโปรแกรมเปิดทั้งหมดนะครับ แล้ว Sound Card map ไปที่เครื่องลูกข่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้คุณใช้งานโปรแกรม Online Chat ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวข้อนี้ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ